โอ้โห ผมโคตรอยากได้หัวเนี่ย เอาจริง หัวเนี่ยโคตรตำนานนะ หัวอีกา โอ้โห โคตรอยากได้อะ มันน่าจะออกยากอยู่นะ แต่มีเอ่อโทเค็นอยู่สามสิบเก้าอัน ผมขาดอีกนิดหน่อยเองอะจะได้แล้ว เอาหน่อยแล้วกันนะ หวังว่าจะได้เลยหรือเปล่า เออโคตรอยากได้ โอเค อุ้ย โอ้โห รอบเดียวได้เลย แค่หกสิบเพชรเอง <laughs> อะไรครับเนี่ย มีของเก่าอยู่แล้ว แลกเลยแล้วกัน อืม เฟี้ยวจัด เฮ้ย ใช้ได้อยู่นะ <laughs> ไม่แมทกันเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ถือว่าได้อยู่ อย่างเท่อะจริงชอบชอบตรงลูกตามันเนี่ย ที่แบบใส่ซ้อนทับกันได้แล้วแบบมีเอฟเฟกต์ตา เอ่อ สีแดงแบบเนี้ย ดูดิ สีแดงผสมสีฟ้า แล้วแบบโอ้โห เท่จัด เอาจริง สาม สอง หนึ่ง เอ่อ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่ใน Free Fire กันเช่นเคยนะครับ พักนี้ผมอาจจะเล่นเกมนี้เยอะหน่อยนะครับ ในช่องของเรานะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ผมรู้สึกว่าสนุกกับ Free Fire มากครับ ผมก็เลยอยากจะมาทำคลิปกับเกมนี้ ยาวๆสักพักหนึ่งแล้วกันนะฮะ ก็ไปลุยกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็จะขึ้นแรงค์สี่สี่แล้วนะครับ ชนะอีกสองตาก็จะอยู่ฮีโรอิกแล้วนะครับ ก็มาดูกันว่าจะเล่นเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ไปลุยกันเลยแล้วกันนะครับ ไป เดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมสุ่มหาห้องเจอแล้วกันนะครับ มาดูกันนะว่าจะเป็นไงในสำหรับ สี่สี่ ครั้งนี้ ซึ่งผมจะขึ้นแล้วนะครับ ขาดอีกแค่สองดาวนะครับ เฮ้ย ขาดอีกสามดาวดิ ชนะสามตา เออ มาดูกันว่าจะเป็นไง สามเกมนะฮะ ถึงผมจะขึ้นฮีโรอิก ซึ่งก็มา บางทีผมอาจจะเล่นเงียบๆหน่อยนะครับ บางครั้งอาจจะใช้สมาธิหน่อย เฮ้ย หายละ เฮ้ย งั้นหัวก็งั้นหัวเหอะ แบบเนี้ย <laughs> เอาไม่อยู่หรอก เอาจริง โดนตอดไปตอดมาก็ล้มละ ผมยังไม่อยากเป็นลมตอนนี้ รู้สึกเหมือนฉลามจะหลบอยู่ตรงนี้ เรียบร้อย ด้านบนเหมือนจะมีคนนะ เพื่อนล้มไปละ ตรงบันไดเห็นอยู่ ผมว่ารอเขาวิ่งลงมาดีกว่า น่าจะลงมาฝั่งนั้นมั้งเบอร์สี่ โอเค เติมเลยละกัน เบอร์สี่น่าจะเก็บได้ก่อนมั้ง สวย แหม่ตึงจริงๆเลยเราอ้าวติด <laughs> ผมจะวิ่งไปชุบเพื่อน <laughs> เขินเลย มาดูกันในเกมนี้ แม่งไอ้แป้งเยอะ แป้งติดจอแป้งติดจอ เป่าแป้งเมื่อกี้ <laughs> ไม่รู้ว่าเข้าไมค์หรือเปล่าเสียงเมื่อกี้ เอ่อรอบนี้น่าจะเล่นเป็น ปืนอะไรดีวะ เป็นทอมสันแล้วกัน มาดูกันในรอบนี้นะฮะ มีคนวิ่งมาทางนี้ผมว่าผมจะดักดีกว่า ชุดกอจินะฮะ เฮ้ยไม่ใช่นี่หว่า <laughs> มองไกลๆก็แต่ชุดกอจิ เราจะดักเขานะฮะ จ้าเอ๋สวัสดีจ้า เหมือนเพื่อนเขาจะวิ่งมานะฮะ เราดักเราดัก เอาเฮ้ยมึงจะไปทำไมวะน่า ฮ่าฮ่าฮ่า เสียใจด้วยนะเพื่อน เป็นลมตรงนี้ก็ไม่แย่ รู้สึกเหมือนตัวสุดท้ายน่าจะอยู่ฝั่งนั้นนะตรงตู้คอนเทนเนอร์เห็นอยู่ เหมือนจะล้มนะฮะ เหมือนจะเป็นลมกัน อยู่ตรงนั้นนะ Thank you เพื่อน ผมคิดถูกไหมเนี่ยที่ชุบเขามา ถึงอาจจะทำผิดแผนหน่อยก็เถอะเฮ้ยชิบหายละ ไม่น่าเลยมัวแต่พูดเนี่ยผมเสียสมาธิเขาพูดอย่างเงี้ย <laughs> ขอบใจเพื่อนขอบใจ <laughs> โคตรแย่เลย หวังว่าจะผ่านไปด้วยดี หวังว่าเราจะไม่แพ้นะ โอเค ผมแบบว่าเป็นบ่อยมากเว้ยคือชนะไปแล้วอ่ะสามเกมอ่ะแต่โดนพลิกเกมกลับคืน <laughs> เพราะว่าติดเล่นนะฮะไม่ใช่อะไรเลย ติดเล่นจนแพ้นะฮะ กะว่าจะโชว์เท่สักหน่อยแม่แพ้ซะงั้น เอาเฮ้ย เขาบวกอยู่ใต้ล่างเราวิ่งมาทำไมวะด้านบน ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วชิบหายแล้ว เฮ้ย โอ้โห โอ้โหปุ่มบังคับมัน <laughs> ยังไงไม่รู้อ่ะมือผมค้างปุ่มเดินไว้อะ <laughs> แล้วแม่งการเล็งคือแบบโคตรเขวเลยอะ อย่างแกว่งอ่ะ แย่จัดเมื่อกี้ ผมเดินปุ่มค้างไว้นะ แล้วกดยิงไว้แล้วแบบ การเล็งมาเล็งยากเว้ย ไม่ใช่อะไรเลย โอ้โห แย่จัดเลย <laughs> มันจะมีนะฮะ อยู่ด้านบนนี้นะ ถ้าผมขึ้นไปได้แล้วยิงเขาได้ก็ยึดฐานได้เลย สวย ยิงมาจากนู้นนะครับ ขอหมอบสักหน่อย แล้วก็ลงบันไดดีกว่า รู้สึกไม่ค่อยโอเคนะฮะ เพราะว่าไปดักตรงนั้นน่าจะดีกว่านะ ใกล้ๆกำแพง น่าจะวิ่งมาแถวเนี้ย เพราะว่ามันไม่มีทางหนีทีไล่แล้ว เพราะนั้นปั๊มยานะฮะ ปั๊มได้ไหมเอ่ย ปั๊มได้ผมก็ไม่ปล่อย โอ้โห ไม่รู้ว่ามีลูกซอง แย่แล้วทีนี้ ผมบอกแล้วต้นเกมชนะได้อย่างดีเลย พอมาท้ายเกมว่าแย่เลยทีนี้ ขาประจำ <laughs> ไอ้เชี่ย โอ้โห แพ้แล้วมั้งเนี่ย โอ้โห แม่งคิดคู่ เฮ้อ เซ็งแพ้เหอะ เอาจริง โอเค แพ้ โคตรเซ็ง สุ่มทีมก็เงี้ย โชคดียังมี เอ่อ โล่ป้องกันดาวนะฮะ <laughs> โคตรเซ็งเลย แม่งอุตส่าห์ตั้งใจเล่น ไม่เป็นไร เอาใหม่นะฮะ อะไรครับเนี่ย ใช้ยาอะไรเอ่ย มาครับ ลุยต่อ โอ้โห แมปใหม่ซะด้วย
The young Tatsuya knows how to get things done.
ผมละอย่างชอบเลย
This is just the beginning.
ไม่ใช่อะไรนะ ผมแบบไม่ชินอ่ะ
World will hear my name.
เคย เคยมาเล่นแล้วรอบหนึ่งใน ซี ซี แบบปกตินะ ผมมาซ้อม มาซ้อมดูว่าจะเล่นเป็นไงบ้าง สรุปแม่งเอ้ย โคตรงงเลย มันโล่งแปลกๆอ่ะ รู้สึกเราวิ่งไปที่ไหนก็อันตรายไปหมด สายชาร์จอย่างผมไม่ถูกใจสิ่งนี้ มันเหมือนเก็บไว้ให้สายแบบสายยิงไกลอ่ะ โอ้ย ชิบหายละ ยิงไม่เข้าหัว ยิงไม่เข้าหัวขอหนีก่อนแล้วกัน ฮันเน่ฮันเน่ ไอ้เหี้ยเหี้ยมันมีดาบ เล่นด้วยไม่ได้นะฮะ คนมีดาบ น่ากลัว เฮ้ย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 มันขึ้นมาได้ไงวะ ขึ้นมาตอนไหนด้วย ผมงงแล้วเนี่ย เฮ้ย เข้าหัวเฉย ฟุกจัด <laughs> กะว่าจะอัดตัว โห ยากอะเกมนี้ อีดอบเดิมแล้ว ผมต้องเจอลุม อ้า กูตาย <laughs> ถ้าผมงั้นหัวเข้าอะเมื่อกี้ตัวที่เลือดเยอะ ส่วนตัวที่เลือดน้อยน่าจะเก็บได้ง่ายอยู่ แต่พลาดไง ตื่นเต้นไปหน่อย โดนลุมแล้วตื่นเต้นไปหน่อย เอาใหม่ เอาใหม่ อยู่ไหนกันเอ่ย เพราะผมไปเก็บ airdrop กันดีกว่า มันจะล้มหนึ่งแล้วนะฮะ airdrop มี ice wall ตรงนั้นมีตัว โอ้โห โดนจากด้านบนยิง ใครช่วยผมได้บ้างวะ ไม่มีหรอก โอเค ดูเหมือนจะเหลือคนสุดท้ายแล้วนะฮะ ไหวปะเนี่ย สองคน สองลุมหนึ่งเลยนะเว้ย สวย ได้อยู่อะ เสมอละ สวย เกมนี้มี เอ เค นะฮะ โอ้โห อยู่ฝั่งนี้โคตรได้เปรียบอะ สวย ล้มหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย แม่งอยู่ดีๆเป้าไปแล้วอีกตัว แล้วเรียบร้อยหมด <laughs> ชนะแบบงงๆ ชนะแบบงงๆ อะไรครับเนี่ย
ขอของหน่อย
กะว่าจะยิง กะว่าจะซ้ำอีกตัว แม่งเป้าไปแล้วอีกตัว แล้วแม่งหมดตี้เฉย โคตรงงเลย เข้าหัวหนึ่งเม็ด ด่านนี้ผมรู้สึกไม่ค่อยชอบนะ มันแคบมากเลย ผมรู้ว่าผมเล่นถนัดเป็นสายชาร์จไปแต่แบบนี้ก็ไม่เอา แม่งไกลเกิน ซ้ำให้เพื่อนหน่อยแล้วกัน ให้แม่งชุบกันขึ้นมา มันใกล้เกินแล้วมันโล่งเนี่ย ไม่มีที่จูกเลย แล้วใครมันอยู่ข้างในกับอีกตัววะเนี่ย โอ้โห เกือบเกือบเกือบเฮ้ย เอ้า คิดว่าแต่เพื่อน โธ่ ไอเราก็คิดว่าแต่เพื่อน เราก็ไปยิง <laughs> ชื่อแม่งมาซ้อนกันเว้ย งงเฉยเลย อะไรครับเนี่ย ด่านเดิมอีกแล้ว ทำไมเจอแต่ด่านเดิมซ้ำๆวะ คือแมปเนี่ยมันชอบให้เจอด่านเดิมนะ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม ดูเหมือนจะมีคนโยนหรือเปล่า อ้าวไม่ ซ้ำเลยแล้วกัน ถ้าอยู่ข้างในแบบนั้นคิดว่าจะรอดหรือวะ คราวนี้ไปกินพวก ตูม <laughs> เออ ทำไมเขาชอบไปอยู่ข้างในกันนะ ไม่เข้าใจ สวย เรียบร้อยครับ โอเค เหลือชนะอีกหนึ่งตานะฮะ เราก็จะไป เฮ้ย ไม่ใช่ดิ อีกสองตา เราก็จะไปฮีโรอีกแล้วนะฮะ โห เกมนี้จบอย่างไวอ่ะ เจ็ดนาทีจบ ป่ะ ลุยครับ ตัดไปเจอกันในเกมเลยแล้วกันนะฮะ อืม แมปเดิมที่คุ้นเคย เราอ้อมดีกว่านะฮะ อ้อมมายิงหัวสักหน่อย โชว์ไฮไลท์ ไฮไลท์ ว้าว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 มูเซนิกาเนกาดู เซนิกาเดกาดาดู ยิงไม่โดนนะฮะ เอาเฮ้ย อย่าวาร์ปหนีดิ อ๋อ แบบนี้ต้องเจอ แบบนี้ต้องเจอไฮไลท์ แม่ ยิงไม่นัด เดี๋ยวผมต้องอ้อมสักหน่อย ว้าวีนกาโมเซนกามิกาโน เฮ้ย ไม่เข้าไว้ ทำไมผมยิงไม่โดนเลยวะ มันเกิดอะไรขึ้น อืม อย่าห้าว อย่าห้าว อันนี้เล่นปืนคู่อ่ะ เฮ้ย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 กูวิ่งมาหาระเบิดทำไมเนี่ย โอ้โห <laughs> แล้ววิ่งมาหาระเบิด ใครหาทำวะ <laughs> โคตรแย่เลย อย่าบอกใครให้รู้นะ แต่ผมว่าคนที่ดูคลิปนี้อยู่น่าจะรู้ละ กูทำอะไรวะเนี่ย กูวิ่งหาระเบิดทำไม แม่งเอ้ย โทษทีครับผมตื่นเต้นไปหน่อย อย่างแย่เลย ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ จะเท่อยู่แล้ว แม่งเอ้ยติดเล่นด้วยหน่อย เมื่อกี้ผมไม่ได้ตั้งใจวิ่งเข้าหาระเบิดจริงๆนะ มันคือสัญชาตญาณ <laughs> มันคือสัญชาตญาณที่ผิดเพี้ยน เอาใหม่ ผมว่าผมต้องอ้อมเข้าหลังสักหน่อยละ อู้ตื่นเต้นตื่นเต้น อยู่ไหนเอ่ย สวย ฮ่าไอ้นี่เน็ตปิง น่าขอบใจเลย กูจุกยิงเนี่ย หามุมกินมุมเดียว โอ้โห ไอ้สองตัวมันทำอะไรของมันวะนั่นน่ะ ถามจริง โอ้โห โคตรพาระเลย อะไรวะเนี่ย ผมไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ
ขอของหน่อย
อย่างเซ็งอ่ะ มีฮีฮีมาด้วย นี่วัยรุ่นฮีฮีเหรอ วัยรุ่นฮีฮีเหรอ วัยรุ่นฮีฮีเหรอ พวกเองทำผมโกรธละ เอ้ย เอาดิพวก ไอ้พวกตัวไร้ประโยชน์สามตัว มาช่วยผมหน่อยดิ โอ้โห ท้อว่ะอย่าบอกนะแพ้ตัวเดียว มาชุบพี่หน่อยน้อง มันมันกดชุบชุบตรงไหนวะ อ๋อนี่ไง เฮ้ยมาชุบหน่อยดิ หงุดหงิดว่ะ ในทีมแบบนี้ มันเล็งผมอยู่ มันเล็งผมอยู่ มันอยากได้ผม มันอยากได้ มันอยากโดน ไอหมอนี่ ไอหมอนี่อยากได้อยากโดน ไอหมอนี่อยากได้อยากโดนนะเนี่ย โอ้ อันตรายแบบนี้ อันตรายตัวนี้ ตัวอื่นไม่เท่าไหร่ มา มีปืนชาร์จกับเขาสักที เหมือนเล่นอยู่คนเดียว โอ้โห นอกนั้นทำอะไรก็ไม่รู้ เพราะผมต้องดักสักหน่อยละ ดักตรงเนี้ย สวย เฮ้ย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  ยัดเข้ โคตรน่ากลัว
First blood.
โคตรน่ากลัว จะน่ากลัวเกินไปแล้วนะนายอ่ะ โอ้โห ทีมผม แม่งสู้ตัวเดียวไม่ไหว
Double kill.
หนึ่งในนั้นก็อาจจะเป็นผมนะ อันนี้น่ากลัว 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 อยู่ไกลไม่ได้ เฮ้ย ไปซ้ำศพเขาทำไมอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย ผมไม่เกี่ยวนะ ผมไม่เกี่ยว ผมไม่เกี่ยวนะ <laughs> เดี๋ยวแม่งโดนแค้น เดี๋ยวเขาแค้นแล้วเขาจริงฮะ ไม่อยู่ไกลดีกว่า ผมยิ่งกลัวๆด้วย แม่ ตัวเองทำอะไรไม่ได้ไปซ้ำศพเขา ไอ้หมอนี่ ทำกันได้ ไม่ใช่พอผมตายปุ๊บแม่งมาซ้ำแต่ศพผมนะ <laughs> ข้อหาแบกพวกนี้ น่ากลัวเกินไปละ สวย เอาเฮ้ย ปืนอะไรวะเนี่ย มันยิงไม่โดนเลย กูสากสับสโคบไล่ตามแล้ว ดูเหมือนผมจะโดน แอล ดับเบิลยู มั้งเนี่ย อย่างเจ็บ แล้วผมไปดักตรงนั้นดีกว่า รู้สึกจะมีคนลงใต้ล่างนะ จะอยู่ไหนอันนี้ผมก็ไม่รู้ รู้คิดคู่ซะด้วย พอจะแพ้แล้วเล่นคิดคู่เลยน้อง ผมอย่างชอบเลย
Double kill.
มาแล้ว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  ลูกพี่ใหญ่มันลูกพี่ใหญ่มัน
Kill.
โอ้โหโดรัสไม่เป็นไร ดีกว่าเพื่อนไม่ทำประโยชน์ <laughs> พูดแรงไปหน่อยนะฮะ โทษที เฮ้ยวัยรุ่นฮีฮีมาว่ะ วัยรุ่นฮีฮี อยู่ไหนเอ่ย มันจะไม่อยู่นะ มันวิ่งไปไหนวะเมื่อกี้ โอ้ย ผมไม่สงสัยเลยก็ได้ วิ่งหนีดีกว่า เดี๋ยวๆ ไม่ได้ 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 เดี๋ยวผมวิ่งเข้าหาระเบิดอีก น่ากลัว ชนะชนะเว้ย อืม แอคหน่อย และตอนนี้เราก็เหลืออีกชนะแค่หนึ่งตาสุดท้ายแล้วนะฮะ <laughs> เข้าซุปเปอร์แบกจังหวะนี้ โอ้โห อะไรครับเนี่ย มา และตอนนี้เราเหลืออีกหนึ่งเกมสุดท้ายนะครับ เราก็จะไปฮีโรอิกกันแล้วนะฮะ ซึ่งผมบอกเลยว่า เป็นอะไรที่ผมไม่รู้ว่า <laughs> เกมต่อไปนี้ผมจะชนะหรือจะแพ้นะครับ เพราะว่าสุ่มเจอแต่ละทีมนี่บอกเลยว่า เออ พูดไม่ออกครับ ไปลุยกันเลยแล้วกันนะ โอ้โห ผมเลยอย่างชอบเลยอะ ผมมาอยู่ในแมปใหม่ เจอแมปใหม่ทุกที ผมแพ้ทุกที ผมไม่รู้ว่าผมจะวิ่งไปไหนอะ ที่มันดูโล่งๆไง มันเหมือนจะมีบ้านเยอะนะ แต่เอาเข้าจริงอะคือแบบ ผมไม่ค่อยชอบเข้าบ้านอะ มันรู้สึกเกะกะอะ แล้วก็ที่มันแคบเว้ย งัดหัวไม่ค่อยถนัด โอเค มาดูกัน รอบนี้จะรอดหรือจะร่วง อยู่ไหนเอ่ย ดูเหมือนจะเจอแล้วนะหนึ่งตัว งานไม่ถึง ไกลเกิน รู้สึกว่าผมโคตรเสียเปรียบอะ สวย ผมงัดตรงนั้นไม่ได้อะ เนี่ยผมไม่ชอบแบบนี้ตรงเนี้ย คือมันแพ้ทางไอ้ฝั่งมันมากอะ มันไม่รู้จะยิงยังไงอะ มันมีฝั่งหนึ่งที่เสียเปรียบแล้วฝั่งหนึ่งที่โคตรจะได้เปรียบอะ ก็เลยรู้สึกไม่ค่อยชอบเอาซะเลย
เยี่ยมเลย
อยู่น้อย อยู่ไหน ไอเด็กหน่อย เด็กหน่อยมันอยู่ไหน อ๋อโดน น่าจะโดนตีผมรุมยิง <laughs> ตอนนี้สุ่มเจอทีมดีไว้ฮะ มา ต่อกันในเกมที่สอง หวังว่าจะชนะรวดเดียวหรือเปล่าเนี่ย โอเค ลุยครับ ผมคิดว่าผมจะอ้อมไปนะ น่าจะดีกว่า เจอละ โอ้โห มันล็อกสองตัวฮะ ถ้าล็อกตัวเดียวผมงัดหัวได้อยู่ แต่งัดหัวได้ก็เท่านั้นแหละ <laughs> ชุบกันได้อยู่ดี เฮ้ย โอ้โห แม่งมองไม่เห็น <laughs> มันเป็นพุ่มหญ้าเว้ย ไม่ทันตั้งตัว
ไปตรงนั้น
ไม่เป็นไร ผมว่าทีมผมน่าจะเอาอยู่อยู่แล้ว ดูจากทรง หลังเพื่อนหลังหลัง เรียบร้อย เดี๋ยวตัวท้ายฮะ บนบ้าน
Double kill.
ยังไงยังไง เขามองไม่เห็นแล้ววะ มันโดดลงไปแล้ว เอาเอาเอา <laughs> อะไรครับเนี่ย ตายตาย เรียบร้อย สวยเพื่อน มารอบที่สามนะฮะ โอ้ ขอบใจเพื่อน เอา เอ เค สองกระบอกก็ได้วะ สวย แม่ ดีจริงๆ เจอทีมแบบนี้ support เพื่อน support เพื่อน เอาเพื่อน เอาเพื่อน เฮ้ย อะไรเป็นอะไรวะเนี่ย โอ้โห โคตรมั่วเลย เหมือนอีกตัวหนึ่งจะอยู่ตรงนั้นนะฮะ อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้นะฮะ สวย
Double kill.
โอ้โห และสวย แม่ ตึงจริงๆเลยเรา อะไรครับเนี่ย คิวเท่ากันเลยนี่หว่า มันต้องแบบนี้ เฮ้ย เฮ้ย มีงี้ด้วยเหรอวะ เฮ้ย เอาจริงดิ ดีนะที่มันมีกระจก ถ้าไม่มีกระจกผมว่าน่าจะยิงกันเลยอ่ะ โอ้โห แล้วแม่งขี่สเก็ตบอร์ดไปหากัน หัวจะปวดเลย แบบนี้อะไรของมันวะเนี่ย ผมเห็นแล้วผมมึนว่ะ โดนอยู่ โดนอยู่ สวยเพื่อน
First blood. ไปตรงนั้น
It'll all work out. Until then, don't.
อ้าวคิดว่าแต่ตัวนั้นล้มละ เอ้า โดนหัวเฉย โคตรฟลุก อะไรครับเนี่ย แล้วดูเหมือนอีกตัวหนึ่งจะวิ่งไป โห ชิบหายละ สวยเพื่อนสวยสวย สวย และเรียบร้อยครับผมขึ้นฮีโรอีกแล้วนะฮะ โอ้โห เพื่อนแบกนี่มา เรียบร้อยครับ และตอนนี้ผมอยู่ฮีโรอีกแล้วนะฮะ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ ก็ไม่ได้ยาก <laughs> ไม่รู้จะตื่นเต้นทำไมผมขึ้นหลายรอบแล้ว และเป็นรอบที่เจ็ดนะฮะ เพราะว่า ไอ ดี ผมเพิ่งกู้มาคืนได้นั่นเองนะฮะ ไม่ใช่อะไรเลย ที่เป็นรอบที่เจ็ดนะ ไม่ใช่อะไรนะ ผมเพิ่ง กลับเข้า ไอ ดี นี้ได้นะฮะ ไม่ใช่อะไร ดูเอานะฮะ เนี่ย ดูดิ หายไปตอนซีซั่นสิบนะฮะ โผล่มาอีกทีตอนซีซั่นที่ยี่สิบแปดนะ หายไปตอนซีซั่นยี่สิบเก้าด้วยนะฮะ โผล่มาอีกทีสามสิบ อะไรของมันวะเนี่ย โอเค ก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามกันไปด้วยนะครับ บ๊ายบาย ไปละ จุกู อย่างมึนเลย